ดูนะครับผัดกะเพราสเต็ก น่ากินมาก วันนี้ผัดกะเพราอีกแล้วนะครับ มีพริกกระเทียมและเครื่องผัดกะเพรานะครับ อันนี้ผมเก็บใบกะเพราสดๆมานะครับ แล้วก็ ผัดกับพริกและกระเทียม แช่ช่องแข็งไว้นะครับ เวลาหิวอยากกินผัดกะเพราก็เอามาทำได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อากาศยังหนาวอยู่นะครับ กะเพราที่ผมเพาะไว้ยังไม่งอกเลยนะครับ เนื้อสเต็กนะครับ กินสเต็กแบบฝรั่งไม่อร่อยก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นผัดกะเพราสเต็ก ใส่กระเทียมลงผัดให้หอมก่อนนะครับ ใส่สเต็ก ใส่เครื่องผัดกะเพราลงไปนะครับ เพราะว่าเราจะผัดไม่นานนะครับ เนื้อสเต็กนะครับ ถ้าผัดนานมันจะแข็ง กินไม่อร่อย ใส่ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสนะครับ ก็มีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม เทน้ำลงนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกแห้ง แล้วชิมรสดูนะครับ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลย ดูนะครับผัดกะเพราสเต็ก น่ากินมาก ไปกินตามร้านสเต็กเฮาส์ทั้งหลายก็ไม่อร่อยเท่าเอามาผัดกะเพรานะครับ สเต็กเนื้อนุ่ม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.